เทน้ำยำใส่ลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานทำน้ำยำส้มตำ จะเป็นส้มตำปลาร้า ส้มตำไทย ส้มตำผลไม้ น้ำยำ ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำซอสที่ทำง่ายๆ แล้วก็เข้มข้น ทำแล้วแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นใช้ได้นานเลยค่ะ เพื่อนๆคะขั้นตอนง่ายมาก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ วัตถุดิบของส้มตำจะเป็นส้มตำไทย ส้มตำปลาร้า ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำผลไม้ ส้มตำใส่ข้าวโพด ใส่อะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นสูตรนี้เลยนะคะ เราจะมีวัตถุดิบในครัวไม่กี่อย่างเองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ เพื่อนๆ เราจะบีบคั้นน้ำเนื้อแยกออกจากกันเรียบร้อยเอาแต่น้ำนะคะ มะนาว เกลือเล็กน้อย น้ำปลา เราจะนำทุกอย่างเทใส่กระทะหรือหม้อเอาไว้เคี่ยวนะคะเริ่มจากมะขามเปียก น้ำปลา เกลือเล็กน้อย น้ำมะนาวบีบเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาลมะพร้าว หวานมากหวานน้อย แล้วแต่ชอบเลยนะคะ คนให้ทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ยังไม่ต้องคนที่เตานะคะ เพื่อที่จะให้เขาละลายเสมอกันก่อน เสร็จแล้วตั้งไฟอ่อนๆนะคะ นำมาเคี่ยวเพื่อให้เขาร้อนฆ่าเชื้อ แล้วก็เพื่อทำให้เขาเก็บได้นานด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเอ่อมีความหนืดเพื่อที่จะเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ น้ำซอสเริ่มเหนียวงวดแบบนี้ก็เป็นใช้ได้นะคะ เพื่อนๆลองชิมดูก่อน ถ้าขาดรสชาติอะไรนะคะ เจ๊ปานขอชิมดูก่อน อืม มันจะได้สามรสเลยค่ะเพื่อนๆ จะเป็นเปรี้ยวหวานเค็มครบรสเลยค่ะ สูตรเข้มข้นนะคะ อันนี้ พักไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ น้ำยำส้มตำเย็นแล้วเราก็บรรจุใส่ขวดนะคะเพื่อนๆ เก็บไว้ในตู้เย็นเอาไว้ทานได้เลยนะคะ เวลาจะทานก็ง่ายเลยนะคะ ตำแค่พริกกระเทียม ใส่ถั่วฝักยาว ใส่มะเขือเทศ ตำให้แหลกๆนิดนึงนะคะ ใส่กุ้งแห้ง เทน้ำยำใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกให้เข้าเนื้อนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักมาคลุกได้เลย ใส่น้ำยำแค่ขวดนี้ ขวดเดียวรสชาติเอาอยู่เลยนะคะ ต้องพิสูจน์ขอชิมหน่อยค่ะ อื้อหือ อร่อยมาก อันนี้ก็เป็นตำข้าวโพด เจ๊ปานตั้งใจใส่น้ำปลาร้านะคะ ทำวิธีเดียวกันเลย ปรุงน้ำยำให้เรียบร้อย ใส่น้ำปลาร้า รสชาติตามชอบเลยนะคะ น้ำปลาร้า เอาให้นัวเลยค่ะ ตำข้าวโพดก็น่าทานนะคะ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกัน เจ๊ปานขอตัวไปแซ่บก่อนนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ น้ำยำส้มตำ จะตำไทยตำปู หรือว่าผลไม้ได้หมดเลยค่ะ ทำง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆ ติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ